รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดโทร1739หรือพฤกษา .com ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนา กระบวนแสงนะครับอย่าลืมนะครับมีคำถามอย่าปล่อยไว้ให้อึดอัดใจฝากมาได้เลยผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญได้เลยนะครับแล้วก็เชิญในการไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราเชิญได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับจะฟังสดก็ได้เป็นช่องทางในการฟังย้อนหลังก็ได้แล้วก็เอาไว้ร่วมกิจกรรมชิงรางวัลกับเราได้ด้วยนะครับหรือว่าจะสมัครนะครับลงทะเบียนสัมมนางานวันที่ 26 กุมภาพันธ์นี้ก็ทำได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus ของเรานะครับดาวน์โหลดแล้วเข้าไปหน้าแรกก็สามารถจะลงทะเบียนงานสัมมนาในวันที่ 26 กุมภาพันธ์นี้ได้เลยพูดถึงงานนี้นะครับเป็นงานที่ดีแล้วก็ฟรีด้วยแล้วก็เป็นโอกาสให้เราได้เจอกันได้ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นนะครับฟังกันทุกวันเนี่ยผมก็อยากเจอคุณผู้ฟังนะครับมาพบกันในงานนี้ 26 กุมภาพันธ์นะครับในงานมหกรรมชวนคนไทยใช้กองทุนสร้างเงินล้านแล้วเราก็จะมีสัมมนาในหัวข้อออมหมื่นออมพันสร้างฝันเงินล้านด้วยกองทุนรวมนะครับโดยผมยุทธนากระบวนแสงไปเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนั้นด้วยนะครับจะมีการคุยถึงแนวคิดในการลงทุนเป็นประจำสม่ำเสมอทุกเดือนเนี่ยดีอย่างไรเทรนด์แนวโน้มกองทุนเด็ดในปีนี้จะเป็นกองทุนประเภทไหนหลักเกณฑ์ในการเลือกกองทุนเด็ดๆจะใช้หลักเกณฑ์อะไรและตัวอย่างกองทุนที่น่าจะมีอนาคตสดใสในปีนี้นะครับจะเป็นกองไหนกันบ้างโอ้โหต้องบอกว่าคึกคักเข้มข้นน่าสนใจและน่าติดตามเป็นอย่างยิ่งทีเดียวอย่าลืมนะครับสำรองที่นั่งด่วนรับจำนวนจำกัดงานจะมีในวันอาทิตย์ที่ 26 กุมภาพันธ์นี้ที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยสำรองที่นั่ง 2 วิธี วิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน 0819849735 0819849735 วิธีที่ 2 ง่ายๆผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับอย่าลืมชื่อนามสกุลและหมายเลขโทรศัพท์ให้ชัดเจนจะได้มาเจอกันในงานรีบๆนะครับสำรองที่นั่งด่วนรับจำนวนจำกัดครับคุณผู้ฟังครับศุภาลัยจำกัดมหาชนเตรียมเปิดจองศุภาลัยเวอเรนด้าพระราม 9 เป็นคอนโดกลางเมืองท่ามกลางธรรมชาติริมถนนพระราม 9 CBD แห่งใหม่ใกล้ทุกการเชื่อมต่อโดยจะเปิดให้จองในวันที่ 15 จนถึง 21 กุมภาพันธ์นี้ณเซ็นทรัลพลาซ่าแกรนด์พระราม 9 พบกับห้องชุดพักอาศัยในราคาพิเศษเริ่ม 2 ล้านต้นๆ และโปรโมชั่นโดนใจนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 1720 1720 แล้วกด 90 หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.supalai.com เชิญได้เลยนะครับส่วนทางธนาคารออมสินครับรับสมัครผู้บริหาร 2 อัตราธนาคารออมสินเปิดรับสมัครบุคคลภายนอกเพื่อคัดเลือกเข้าดำรงตำแหน่งเป็นผู้บริหารระดับผู้อำนวยการฝ่ายจำนวน 2 อัตราก็คือผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรและผู้อำนวยการฝ่ายธุรกิจการลงทุนนะครับโดยหมดเขตการรับสมัครในวันศุกร์ที่ 10 กุมภาพันธ์นี้ผู้สนใจสามารถดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่เว็บไซต์ธนาคารออมสิน www.gsb.or.th หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 02 299 8000 02 299 8000 ต่อ 030221 หรือ 030211 ถึง 12 นะครับส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับไปดูกรณีศึกษาของหุ้นเด่นหุ้นน่าติดตามและมีสตอรี่น่าสนใจกรณีศึกษาของ ASN Broker จำกัดมหาชนนั่นเองนะครับผมเชิญคุณธวัชชัยชีวานนท์กรรมการผู้จัดการบริษัท ASN Broker จำกัดมหาชนหรือ ASN ให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับคุณธวัชชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ให้เกียรติแวะมาคุยกับเราในวันนี้ด้วยนะครับคุณธวัชชัยนะ
ครับยินดีครับ
มาวันนี้ขอความรู้ซะเลยว่าปัจจุบันพฤติกรรมของผู้คนเวลาจะซื้อประกันภัยหรือจะซื้อประกันชีวิตเนี่ยภายใต้การเข้ามาของฟินเทคแล้วก็แอชชัวเทคในรูปแบบต่างๆพฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนเยอะไหมครับ
ก็เรื่องของ FinTech กับ InsurTech เนี่ยเป็นสิ่งที่ตอนนี้ทุกคนติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็เราดูแนวโน้มของพฤติกรรมผู้บริโภคในต่างประเทศแล้วก็แนวโน้มของการใช้เรื่องโซเชียลมีเดียและการเติบโตของอินเทอร์เน็ตในประเทศไทยจะเห็นว่าเติบโตอยู่ในอัตราที่สูงเราก็มาดูว่าตรงนี้มันมีผลกับพฤติกรรมผู้บริโภคอย่างไงนะเรามีความเชื่อว่าจากนี้ไปแล้วก็ในอนาคตพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยจะเปลี่ยนไปซื้อประกันทางออนไลน์มากขึ้น
จากเมื่อก่อนเนี่ยมีพนักงานขายประกันแล้วก็จะมีเน้นหนักในการโทรขายประกันแต่ตอนนี้เนี่ยพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อก่อนเนี่ยชัดเลยแหละครับ
ถามว่าชัดไหมตอนนี้ยังไม่ชัดนะครับแต่ว่าเราดูแนวโน้มแล้วก็ดูความเป็นไปได้เนี่ยเป็นไปได้สูงว่าการซื้อประกันจะเปลี่ยนแปลงจากปกติไม่ว่าจะเป็นช่องทางนายหน้าตัวแทนหรือว่าจากธนาคารไปสู่การเลือกซื้อประกันด้วยตนเองมากขึ้นแล้วก็ช่องทางที่น่าจะอำนวยความสะดวกมากที่สุดก็คือช่องทางออนไลน์ครับผมครับ
ครับ ทีเนี้ยเวลาที่เราซื้อผ่านทางออนไลน์เนี่ยอันเนี้ยมันจะมีความเสี่ยงเกิดขึ้นไหมเพราะว่าถ้าออนไลน์แล้วปรากฏว่าข้อมูลเรารั่วถ้า ไม่ได้ไปเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลของบริษัทประกันต่างๆโดยตรงในกรณีที่เราซื้อขายผ่านนายหน้าเนี่ยตอนนี้เนี่ยปัจจุบันมันมีอะไรเข้ามารองรับความกังวลของผู้บริโภคในจุดนี้แล้วบ้างหรือยังคุณธวัชชัย
ครับจริงๆเวลาเราสร้างแพลตฟอร์ม InsurTech นะครับอันนึงเป็นเรื่องที่ต้องคำนึงมากๆก็คือว่าความสามารถของผู้ให้บริการนะครับจะต้องให้ความมั่นใจกับผู้บริโภคว่ามีความปลอดภัยเพราะว่าจริงๆต้องมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเหมือนกับการทำธุรกรรมการเงินประเภทหนึ่งเนื่องจากว่ามันมีการซื้อแล้วก็มีการชำระเงินมีการในเรื่องของได้รับความคุ้มครองนะครับเพราะฉะนั้นอย่างของที่เราทำเองก็ให้ความมั่นใจได้ว่าเรื่องของข้อมูลความปลอดภัยเนี่ยเราให้ความคำนึงสูงสุดครับ
ผมขอตัวอย่างชัดๆของทาง ASN Broker จำกัดมหาชนก็แล้วกันนะครับเห็นว่ามีแพลตฟอร์มสำหรับการเอามารองรับพฤติกรรมของผู้บริโภคที่จะซื้อประกันชีวิตและประกันภัยที่เปลี่ยนไปด้วยเหรอแพลตฟอร์มที่ว่าเนี่ยคืออะไรครับคุณธวัชชัย
ครับ ครับที่เราพูดมาสักครู่นี้ทั้งหมดนะครับตอนนี้ปรากฏเป็นจริงแล้วนะครับใช้งานได้จริงแล้วก็คือแพลตฟอร์มที่ชื่อว่าอู้หูครับ
ครับ อู้หูเหรอ
อู้หู
สะกดยังไง
oohoo.io
www.oohoo.io นะ
ครับ
อ่านออกเสียงว่าอู้หูนะครับ
อู้หูครับภาษาไทยครับครับ
อะไรบรรจุในแพลตฟอร์มอู้หูนี้บ้างครับคุณธวัชชัย
ก็ที่เราทำสำเร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับก็คือการภัยรถยนต์ก็จะมีทั้งภาคสมัครใจและภาคบังคับลูกค้าสามารถเข้ามาแล้วก็เปรียบเทียบรถยนต์เนี่ยได้เกือบ30บริษัทแล้วก็เราจะขายประกันเนี่ยตั้งแต่ล่าสุดเลยจนกระทั่ง15ปีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรียกว่ามีทุกอย่างครบถ้วนอยู่ในนั้นลูกค้าสามารถเข้ามาลองเปรียบเทียบแล้วก็ซื้อประกันได้
ประกันทั้งรถใหม่และก็รถเก่าด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
เอ๊ะเห็นบอกว่าเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลบริษัทประกันกว่า30แห่งโดยตรงเลยเหรอครับคุณธวัชชัย
โดยตรงเลยครับตรงนี้ต้องบอกว่าเราแล้วก็ทีมงานพัฒนาระบบของเราเนี่ยใช้เวลามากเลยนะฮะในการพัฒนาส่วนนี้ขึ้นมาเป็นความสามารถของทีมแล้วก็ต้องขอบคุณบริษัทประกันด้วยที่ให้ความสนับสนุนตรงนี้ครับ
เอ๊ะใช้แพลตฟอร์มอู้หูเนี่ยมันจะคล้ายๆกับการจองโรงแรมออนไลน์ไหมมันจะใกล้เคียงกันไหม
ใกล้เคียงกันมากครับจริงๆเรียกว่าเหมือนกันเลยถ้าเกิดเราคุ้นเคยกับการจองตั๋วเครื่องบินหรือโรงแรมผ่านแพลตฟอร์มอื่นๆอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบหรือประสบการณ์การใช้ที่เหมือนกันครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็ตอบโจทย์อีกกลุ่มหนึ่งด้วยที่อาจจะรู้สึกไม่ค่อยชอบเวลาคนโทรมาขายประกันใช่ไหมถ้าเราสนใจ <laughs> ก็ลองมาใช้แพลตฟอร์มนี้ก็จะแก้ไขปัญหา
ครับอันนี้แน่นอน ใช่ ใช่ครับ
pain point เรื่องความรำคาญได้ด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับ
แล้วระบบของอู้หูเนี่ยรองรับการชำระเงินออนไลน์เนี่ยแตกต่างจากระบบของคนอื่นเขาตรงไหนยังไงบ้างครับ
เราก็มีช่องทางการรับชำระเงินที่หลากหลายนะครับเบื้องต้นถ้าสะดวกที่สุดสำหรับลูกค้าที่มีบัตรเครดิตอยู่แล้วก็สามารถชำระผ่านบัตรเครดิตได้แล้วจริงๆก็ยังผ่อนได้ด้วยนะครับเราก็มีระบบผ่อนจากบัตรเครดิตอันนี้ก็ มีครบถ้วนนอกเหนือจากนั้นก็จะมีช่องทางอื่นๆก็คืออย่างเช่นช่องทางทางธนาคารไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ที่เคาน์เตอร์ธนาคารนะครับ ATM Internet Banking หรือถ้าเกิดลูกค้าสะดวกร้านสะดวกซื้อแถวบ้านก็จะมีบริการจากเคาน์เตอร์เซอร์วิสเช่นเดียวกันครับ
ครับแพลตฟอร์ม OOHOO เนี่ยหลังจากชำระเงินออนไลน์ไปแล้วในรูปแบบต่างๆที่คุยกันเมื่อสักครู่นะครับแล้วตัวสำเนากรมธรรม์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจะได้เมื่อไหร่แล้วอีกนานไหมกว่าจะได้ตัวจริงครับ
ครับ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าชำระเงินเข้าระบบของเราเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยนะครับสิ่งที่ลูกค้าจะได้คือเรื่องของใบยืนยันการรับประกันแล้วก็ใบรับเงินพร้อมกับตัวกรมธรรม์ที่เป็นรูปสำเนานะฮะทีนี้ภายในขึ้นอยู่กับระบบไปรษณีย์นะครับส่วนใหญ่ก็คือน่าจะไม่เกิน2วันทำการ
ครับ ครับ
ลูกค้าก็จะได้รับกรมธรรม์ตัวจริงครับ
ตัวจริงนี่คือ2วันทำการแต่ตัวสำเนากรมธรรม์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยชำระเงินปุ๊บเนี่ยได้เลยใช่ไหมฮะ
ครับ ได้เลย ได้เลยครับ
นั่นหมายถึงความคุ้มครองเริ่มต้นขึ้นแล้วใช่ไหมคุณธวัชชัย
ความคุ้มครองเริ่มต้นขึ้นเลยครับเพราะว่าระบบข้อมูลเนี่ยมันได้ถูกบันทึกไปที่ฐานข้อมูลของบริษัทประกันเรียบร้อยแล้วครับ
ทันทีที่มีการออกสำเนากรมธรรม์อิเล็กทรอนิกส์ความคุ้มครองก็เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วถูกต้องนะครับ
ถูกต้องครับ
ผมขยับมาดูตัวของ ASN Broker จำกัดมหาชนบ้างดีกว่านะครับเห็นว่าเป็นบริษัทนายหน้าประกันภัยรายแรกและรายเดียวที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์
ครับ
MAI ใช่ไหมครับ
ครับผมก็รายแรกรายเดียวเราก็ IPO แล้วก็เทรดวันแรกนะครับเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคมปีที่แล้วครับเป็นนายหน้ารายแรกและรายเดียวครับ
นอกจากขายประกันภัยแล้วยังขายประกันชีวิตด้วยเหรอครับ
ครับผมสัดส่วนตอนนี้ประมาณ 75% เป็นประกันภัยรถยนต์นะครับแล้วก็อีก
ครับ
25% เป็นประกันชีวิตครับ
ช่วยขยับขยายให้เราได้รู้จัก ASN Broker จำกัดมหาชนมากยิ่งขึ้นซะหน่อยได้ไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยธุรกรรมครอบคลุมแค่ไหนแล้วก็จุดแข็งสำคัญนะครับของ ASN Broker จำกัดมหาชนอยู่ตรงไหนบ้างครับคุณธวัชชัย
ก็เราเป็นบริษัทนายหน้าที่เปิดบริการมา 11 ปีนะครับก็ต้องบอกว่าเราเป็นนายหน้าที่ให้ความสำคัญกับการเรื่องทำตามกฎของคปภ.ทุกอย่างนะครับตอนนี้เราอาจจะเห็นเรื่องของข้อมูลตามข่าวนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนายหน้าหลอกหรือเปล่าหรือนายหน้าประกันเป็นยังไงส่วนใหญ่ก็ข่าวจะค่อนข้างทางด้านลบนะฮะ
ครับ ใช่
ก็ต้องเรียนว่าของ ASN เราให้ความสำคัญเรื่องนี้มากๆแล้วก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่เราทำธุรกิจมาได้นานนะฮะแล้วก็ที่ผ่านมาก็เราเติบโตในเรื่องผลประกอบการเติบโตต่อเนื่องทุกปี
ครับ 75% ขายประกันภัยรถยนต์อีกประมาณสัก20กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยขายประกันชีวิตถูกต้องไหมครับ
ครับ ถูกต้องครับจริงๆต้องขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงฮะคุณยุทธนาเราขายประกันรถยนต์บนแพลตฟอร์มOOHOOก็จริงนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยปีนี้นอกเหนือจากการทำการตลาดเราจะเพิ่ม
ครับ อืม
product อื่นๆขึ้นไปด้วยไม่ว่าจะเป็นประกันเดินทาง
อืม
ประกันสุขภาพประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องการจะทำให้มันเนี่ยครบวงจรในเรื่องการขายประกันออนไลน์
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีการตั้งหรือว่าไปร่วมทุนกับบริษัท InsurTech อะไรอย่างเป็นรูปธรรมบ้างไหมครับ
กลยุทธ์การร่วมทุนเราไม่มีนะครับเพราะเราเชื่อในศักยภาพของทางเราเองและเราก็จะเติบโตแล้วก็บุกตลาด
ครับ
InsurTech ด้วยตัวของเราเอง
ในรูปแบบของการมีบริษัทลูกด้านนี้แหละครับ
จริงๆแล้วเราทำในนามบริษัท ASN เลยนะครับอย่างแพลตฟอร์ม
อืม
OOHOO .io ที่คุยกันเนี่ยเราทำอยู่ภายใต้บริษัท ASN เพราะว่ามีความสำคัญที่เราต้องใช้ใบอนุญาตนายหน้าประกันภัยและประกันชีวิต
ครับ คือพัฒนาด้วยตัวเองเลย
ครับเรามีนักพัฒนาของเราเองครับ
พัฒนา มีนักพัฒนาด้วยตัวเองเลยนะครับในการที่จะลุยไปยัง
ครับ
InsurTech ในรูปแบบต่างๆในอนาคตนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ก็ไม่ได้หมายความว่า ASN Broker เนี่ยจะไม่มี Telemarketing ใช่ไหม
อ๋อไม่ครับเรายังเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับเรามีพนักงาน telesales ประมาณ200ชีวิตนะครับ
ครับ
เรามีแผนว่าภายในปี 2560 เนี่ยครับเราจะขยายจำนวนพนักงานไปที่300ครับ
ครับทำยังไงให้สามารถขายให้ได้ยอดในขณะที่ก็ไม่สร้างความรำคาญให้กับผู้บริโภคด้วยอ่ะมันจะต้องยังไงอ่ะ
เรา ครับผมเราก็ต้องเรียนว่าเราก็ต้องมีการแบ่งกลุ่มลูกค้านะครับหรือว่าการทำ segmentation นะฮะดูว่ากลุ่มรถกลุ่มไหนที่ทำแล้วดีนะฮะเราก็ต้องบอกว่าเนื่องจากเราทำธุรกิจมานานเนี่ยเราก็มีฐานลูกค้าที่เป็นฐานลูกค้าเก่าของเราเนี่ยค่อนข้างเยอะหน้าที่ของเราก็คือเราทำยังไงที่ให้ลูกค้าเก่าเนี่ยมาซื้อกับเราอย่างต่อเนื่องตอนนี้เราก็มีสัดส่วนการต่ออายุอยู่ในสัดส่วนที่สูงอันที่สองก็คือว่าเราให้การอบรมให้ความรู้พนักงานของเรานะครับในการที่เราจะดูแลลูกค้าของเราอย่างไร
ครับ ครับ ครับ
เช่นถ้าเกิดลูกค้าสมมุติโทรไปแล้วลูกค้าไม่อยากคุยด้วยนะฮะไม่สะดวกเรียนสายเราก็จะขอโทษแล้วเราก็จะวางสาย
เราจะไม่เซ้าซี้
ไม่เซาซีครับ
ดีดี
แล้วเราก็จะไม่โทรแล้วโทรอีกโทรแล้วโทรอีกอันนั้นไม่ใช่วิธีทำธุรกิจ telesales ของเราครับ
ครับดีครับเอาละครับคุณธวัชชัยมาถึงช่วงไฮไลท์สำคัญนะครับอยากให้คุณธวัชชัยได้ช่วยสรุปจุดแข็งจุดเด่นสำคัญของ
ครับ
ASN Broker จำกัดมหาชนให้เราฟังซะหน่อยขอไม่เยอะขอไม่เกิน3ข้อ
ครับข้อแรกนะครับก็ถ้ามองในเรื่องของการทำเป็นนายหน้าเนี่ยเราเป็นนายหน้าที่มีประสบการณ์มามากกว่า10ปีนะฮะเรามีการเติบโตในเรื่องผลประกอบการต่อเนื่องอย่างที่เรียนว่าธุรกิจดั้งเดิมของเรา telesales เรามีแผนจะขยายธุรกิจนะฮะโดยการเพิ่มจำนวนพนักงานขายแล้วก็ในการเพิ่มยอดค่าเฉลี่ยของพนักงานต่อคนเพราะฉะนั้นธุรกิจเราก็จะเติบโตขึ้นในแนวนี้ส่วนที่2ก็คือเรื่องของ Digital Insurance หรือว่า InsurTech ที่เราคุยกันเยอะจากแนวโน้มเนี่ยแล้วเราก็มีความมั่นใจว่า S-curve ตัวใหม่ของบริษัทก็คือการที่เราจะต้องทำธุรกิจขายประกันนะฮะแล้วเราเชื่อว่าธุรกิจออนไลน์เนี่ยมันจะมานั้นเราได้มีการลงทุนพัฒนาศึกษาความรู้ในการทำธุรกิจออนไลน์แล้วก็ศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปเพื่อทำให้OOHOOเนี่ยมีความพร้อมมากๆอันนี้ส่วนที่2ส่วนที่3ก็คือจะเป็นเรื่องของธุรกิจฟินเทคนะซึ่งต้องมองว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะกระแสฟินเทคนี่มันยังไงมันก็มาแรงมากเราก็มองว่ามันมีธุรกิจตัวอื่นอีกไหมที่ทางบริษัท
ครับ
ASN เนี่ยน่าจะทำเพื่อจะไปรองรับกระแสของฟินเทคตรงนั้นเพื่อทำให้ธุรกิจเราเติบโตขึ้น
นะเพราะฉะนั้นยังเปิดกว้างไว้สำหรับการเล็งธุรกิจที่ล้อไปกับฟินเทคในรูปแบบอื่นๆโดย
ครับ
ใช้ฐานข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยให้เป็นประโยชน์อย่างนั้นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมจริงๆตอนนี้เราก็มีความพร้อมแล้วในส่วนที่3เราก็เพิ่งจดทะเบียนตั้งบริษัทที่เป็นบริษัทย่อยชื่อบริษัทได้เงิน
ครับ
.com จำกัด
บริษัทได้เงิน .com จำกัดแหมชื่อนี่ดูเท่ยังเลยนะ
ครับ ครับผม
บริษัทได้เงินจำกัดเอาไว้ลุยในเรื่องของฟินเทคโดยตรงซึ่งแน่นอนมันครอบคลุมมากกว่าเรื่องของประกันอย่างแน่นอนใช่ไหม
ครับผมครับก็จะเป็นเหมือนกับธุรกิจ
นะ
P2P นะฮะหรือ Peer to Peer Lending นะครับ
ครับ ครับเอาละครับนี่เป็น3จุดแข็งสำคัญของทาง
ครับ
ASN Broker จำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
อีกด้านหนึ่งบ้างนะครับแล้วอะไรคือความเสี่ยงในการทำธุรกิจของ ASN Broker จำกัดมหาชนบ้างครับเพื่อความแฟร์
ครับผมถ้าพูดถึงธุรกิจประกันก่อนเราก็ทำธุรกิจอยู่ภายใต้การควบคุมของคปภ.เพราะฉะนั้นความเสี่ยงเรื่องแรกก็คือน่าจะเป็นเรื่องของกฎเกณฑ์นะครับที่อาจจะออกมาแล้วอาจจะมีผลกับการทำธุรกิจหรือไม่อย่างไรนะฮะอันนั้นก็คิดว่าเป็นความเสี่ยงอันแรก
ครับ ความเสี่ยงจากกฎระเบียบของภาครัฐ
ความเสี่ยงจากกฎระเบียบของภาครัฐใช่ครับ
ความเสี่ยงที่ 2ครับ
ครับ ความเสี่ยงที่2ก็คือเรื่องของธุรกิจ e-commerce หรือว่าออนไลน์หรือดิจิทัลที่เรามองไว้ก็ต้องเรียนว่ามีความเสี่ยงเนื่องจากว่ามันเป็นสิ่งใหม่เป็นสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ว่าความเสี่ยงว่าเราสามารถที่จะคาดการณ์แล้วก็เติบโตได้ไปตามแผนหรือไม่
ครับแล้วเรื่องพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนเร็วอันนี้ถือเป็นความเสี่ยงด้วยไหมครับ
ผมว่ามันเป็นทั้งสองแง่มุมแน่นอนเป็นความเสี่ยงแน่ๆวันหนึ่งผู้บริโภคไม่ซื้อประกันทางโทรศัพท์ไปซื้อออนไลน์หมดอะไรจะเกิดขึ้นนะครับแต่ในทางข้อบวกของมันก็คือว่าถ้าเรามีความเตรียมพร้อมในเรื่องของแพลตฟอร์ม
ครับ
InsurTech ไว้ตรงนั้นก็จะทำให้ธุรกิจของเราได้ประโยชน์ครับ
แต่ตอนนี้หลักๆก็ยังเป็น telemarketing อยู่นะครับ
ครับหลักๆยังเป็น telemarketing อยู่ครับ
ความเสี่ยงจากคู่แข่งที่ก็พยายามพัฒนาระบบเพื่อจะแข่งกับเราเนี่ยอันนี้ก็ถือเป็นความเสี่ยงด้วยไหมครับ
อ๋ออันนี้แน่นอนนะฮะก็ต้องบอกว่าผู้เล่นที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันไม่ว่าจะเป็นทั้งรายเล็กรายใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นจากบริษัทประกันเองก็ต้องบอกว่าแนวโน้มนี้ไม่ใช่เป็นแนวโน้มที่ทางเราเห็นคนเดียวนะครับเป็นแนวโน้มที่ทุกคนเห็นอยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นการแข่งขันเนี่ยเราก็คาดการณ์ว่าจะรุนแรงมากครับ
นี่เป็นฝั่งของความเสี่ยงนะครับ
ครับ
ในการทำธุรกิจของทาง ASN Broker จำกัดมหาชนนะครับมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมไปยังผู้ถือหุ้นมีอะไรจะฝากไปยังผู้ลงทุนเชิญครับ
อ๋อครับขอบคุณคุณยุทธนาก็ฝากถึงนักลงทุนและผู้ถือหุ้นของ ASN ทุกท่านนะครับสิ่งแรกคืออยากจะขอบคุณที่ให้ความไว้วางใจนะครับแล้วก็ให้ความสนใจในธุรกิจของเราถึงแม้เราจะเป็นบริษัทเล็กๆนะฮะเป็นนายหน้าที่เข้าตลาดไปเมื่อปีที่แล้วนะครับแต่ต้องเรียนว่าเราเป็นบริษัทที่มีความตั้งใจในการทำธุรกิจแล้วก็ดำเนินตามแผนงานของเราจะได้หรือไม่ได้ก็บางทีก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของตลาดนะฮะ
ครับ
อีกอันหนึ่งก็คือน่าจะเป็นเรื่องของการเติบโตของธุรกิจเรานะครับก็นอกเหนือจาก telesales แล้วเนี่ยเป็นเรื่องของธุรกิจออนไลน์อย่างที่เรียนว่าก็อยากจะให้นักลงทุนกับผู้ถือหุ้นเนี่ยติดตามผลประกอบการของเราอย่างใกล้ชิด
ครับ ตั้งเป้าจะเป็น growth stock หรือว่าจะเป็น dividend stock ครับ
จริงๆก็อยากเป็นทั้งคู่นะ <laughs> คุณยุทธนา ผมว่าไอ้ growth stock เราก็อยากเป็นแหละนะเพราะว่ามันก็ดีนะธุรกิจมันโตทุกคนก็ได้ประโยชน์นะครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยแน่นอน dividend stock ก็เป็นอันหนึ่งที่เรา ให้ความสำคัญ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านติดตามนะครับว่า
ครับ
หลังจากเราประกาศผลประกอบการแล้วเนี่ยเรื่องของการจ่าย dividend จะเป็นยังไง
ครับ ก็ลุ้นกันก็แล้วกันนะครับ
ครับลุ้นกันครับก็อยากให้เป็นทั้ง
เอาละครับวัน
growth ทั้ง dividend stock ครับผม
<laughs> เอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงนะครับคุณธวัชชัยครับ
ครับขอบคุณคุณยุทธนามากครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณธวัชชัยชีวานนท์กรรมการผู้จัดการบริษัท ASN โบรกเกอร์ จำกัดมหาชนหรือ ASN ในฐานะหุ้นเด่นหุ้นน่าสนใจมี story ที่น่าติดตามนะครับมีมาฝากกันในวันนี้และช่วงนี้ครับขอบคุณบลจ.ทาลิส 02 015 0222 02 015 0222 คุณฟังครับจุดเริ่มต้นความ smart Susco Smart Member โครงการสมาชิกสะสมคะแนนเพื่อใช้แทนเงินสดและแลกของรางวัลตามโปรโมชั่นจาก Susco สมัครฟรีเพียงแจ้งหมายเลขโทรศัพท์ที่สถานีบริการน้ำมัน Susco สาขาที่ร่วมรายการและติดตามข่าวสาร Susco Smart Member ผ่านแอปพลิเคชัน LINE หรือ Facebook Susco Fanpage Susco น้ำมันไทยที่คุณมั่นใจครับและทั้งหมดนี้ก็คือรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนากระบวนแสงอย่าลืมนะครับสำรองที่นั่งด่วนนะครับสำหรับงานสัมมนาในวันที่ 26 กุมภาพันธ์นี้จะเป็นฮอตไลน์สายด่วน 0819849735 0819849735 หรือจะผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันเชิญเลยนะครับรีบด่วนรับจำนวนจำกัดนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วผมยุทธนาลาไปก่อนส่วนช่วงหน้ารายการ Make Money โดยพี่นิดธนพงษ์มีทองรออยู่ครับ ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดโทร1739หรือพฤกษา .com